ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะมาอัปเดตระบบใหม่ที่เข้ามา Stone Tablet แล้วก็เดี๋ยวพามาดูแพ็กเกจ Level Up ที่ซื้อได้ทั้งเหรียญแมวและ diamond เมื่อตัวละครเลเวลถึง และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ หลังจากที่อัปเดตในวันที่ 7 เขาก็จะมีระบบใหม่มา ให้เราเนี่ยไปทำไกด์เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบ Stone Tablet ซึ่งก็จะคล้ายๆ rune เลย เราก็เปิดจดหมายตามปกตินะครับ แล้วก็ไปเดิน quest เดี๋ยวเขาก็จะพาไปให้แบบอัตโนมัติ หลังจากที่เราเดินไปเดินมาสักพักหนึ่งหลักๆเลยก็คือไปตีมอนคุยกับ NPC ก็หลังจากที่เราคุยเสร็จแล้วเขาก็จะให้กล่องเริ่มต้นมาก่อน กล่องสีส้มเนี่ยจะเป็นกล่องเลือกอาชีพ อันนี้เราสามารถดูสัญลักษณ์ของอาชีพของเราได้เลย อย่างเช่นนักธนูนะครับก็จะเป็น Trap Enhancer หลังจากพวก landmine claymore trap beat mine ถูกถอดออกแล้วก็จะมีการเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมาย เหมือนเราได้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมไปอีกนะครับ แล้วก็จะมีกล่องสีม่วงที่เราสามารถเลือกรับพวกคุณสมบัติพิเศษของหินพวกนี้ได้ ยกตัวอย่างนะครับเขาก็จะมีพวกหลังจากได้รับ damage แล้วปริมาณการฟื้นฟูเลือดก็จะเพิ่มขึ้น หรืออย่างแผ่นหินอันนี้เมื่อเกิด damage มีโอกาส 30%ที่จะทำให้ damage ครั้งนี้เพิ่มขึ้น 8%และมีโอกาส 30%ที่ทำให้ตนเองสูญเสียเลือด 8%ของ Max HP สูงสุด เห็นไหมครับความสามารถของหินเนี่ยไม่เหมือนกันนะ นอกจากแผ่นหินสีม่วงแล้วก็ยังมีแผ่นหินสีฟ้า ในส่วนของแผ่นหินพวกนี้นะครับเราสามารถมาดูว่า build ของเราควรที่จะเล่นประมาณไหนได้จาก Stone Tablet จากตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีเซตคุณสมบัติที่แนะนำอยู่ ว่าสาย Hunter ปกติควรจะใส่ประมาณนี้นะ สาย Trap ประมาณนี้ เราจะเลือกใส่ตามเขาหรือว่าจะไปปรับบิวใส่ให้ไม่เหมือนเขาก็ได้เหมือนกัน เพราะหินเนี่ยก็จะมีความหลากหลาย และถ้าเป็นหินระดับสูงก็จะมีความสามารถมากกว่า อย่างหินอันนี้นะครับสัญลักษณ์เหมือนกัน คุณสมบัติใกล้เคียงกัน แต่สีส้มเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่า เพราะจะเกิดผลเมื่อ HP มากกว่า 70%ขณะได้รับ damage ก็จะได้รับ damage ครั้งนี้ลดลง และจะเกิดผลทุกกี่วิก็ว่ากันไป ส่วนถ้าเป็นแผ่นหินอันนี้เมื่อ SP มากกว่า 80% damage ก็จะลดลง 10%เห็นไหมครับประสิทธิภาพของหินเนี่ยมันแตกต่างกันหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่สำคัญน่าจะอยู่ที่หินหลักพวกนี้นะครับ มาพูดถึงการได้แผ่นหินพวกนี้มาก่อนดีกว่า นอกจากที่เราจะได้จาก quest ที่เขาแจกมาให้แล้ว เรายังสามารถหาได้จาก RO Shop เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเหรียญแมว นี่เขาก็จะมีกล่องสุ่มมาให้ อาจจะได้เป็นแผ่นหินมาเลย หรือว่าอาจจะได้เป็นชิปเศษ การที่เราได้เป็นชิปเศษมา เราก็เก็บรวบรวมให้ครบ 50 ชิปเศษ เพื่อผสมเป็น 1 อันค่อนข้างเดือดอยู่เหมือนกันนะครับ และเรายังสามารถอัปเกรดได้ด้วย โดยใช้พวกคริสตัลระดับต่างๆ ตามระดับที่เราจะบวก หรือว่าเราจะไปซื้อในร้านค้า diamond ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มีขายนะ โดยกล่องหนึ่งจะอยู่ที่ 150 เพชรนะครับ ส่วนโอกาสออกมากน้อย ถ้าเทียบกับร้านเหรียญแมวแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเราจะมีโอกาสได้มากน้อยขนาดไหน แต่เดี๋ยวผมซื้อให้ดูก่อนอย่างละกล่อง <laughs> เขาจะมีจำกัดจำนวนการซื้อในแต่ละสัปดาห์อ่ะก็กดไปครับ อันนี้เป็นแบบสุ่มเห็นไหมครับ อันนี้ได้เป็นชิปเศษ และนี่ล่ะ นี่ก็ได้เป็นชิปเศษ บอกเลยว่าไม่ง่ายนะ ถ้าจะรวมให้ครบ 50 งั้นเดี๋ยวผมเลือกอันที่มีอยู่ก่อนละกันนะครับ ก็น่าจะต้องง่ายกว่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเอาหิน skill มาก่อน นี่เลย DY Sword สีฟ้าผมจะเลือกเป็นนี่ละกัน แล้วก็จะเลือกเป็นอันนี้ อีกอันนึงก็จะเลือกเป็น Lucky Roll แล้วก็มาปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ ปลดล็อกแล้วก็มาใส่ออกลบ โอ้พลังเด้งขึ้นเยอะเลยเนี่ย กดปลดล็อกไป ปลดล็อกให้หมดดูว่าเราจะใส่อันไหนบ้าง เราก็ใส่ไปนะครับ มีหินหลักหินรอง หินเฉพาะอาชีพ เพราะเราต้องไปเลือกใส่บิวตรงนี้ด้วยนะครับ แต่เอาจริงแค่ใส่หินนะ พลังก็จะเพิ่มขึ้นแล้ว ส่วนถ้าเราจะทำการอัปเกรดหรือหาหินเพิ่มเติม เราสามารถหาหินเพิ่มเติม ได้จากการซื้อในตลาด ก็จะมีขายด้วยเช่นกันนะ ราคาจะอยู่ที่ 50,000 เซนี มีทั้งแบบสีม่วงแล้วก็แบบสีฟ้า เราจะซื้อแค่มาพอใส่เพื่อให้ได้พลังเพิ่มขึ้นแบบนี้ แล้วก็ติดตั้งนะครับก็จะได้พลังเยอะขึ้น หรือว่าเราจะซื้อมาเพื่ออัปเกรดก็ได้เช่นกัน แต่การอัปเกรดต้องมาแยกส่วนก่อนนะครับ ให้มันเป็นเศษแบบนี้ ในกรณีที่เรามีเป็นชิ้นนะครับ หลังจากที่เราอัปเกรดเนี่ยก็จะเพิ่มระดับของความสามารถหินให้มากขึ้น แต่การซื้อจากตลาดเขาจะจำกัดจำนวนการซื้ออยู่ที่ 10 ครั้งต่อวัน ถ้าไม่มีคนลงขายเราก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับ แต่เขาก็ยังมีกิจกรรมที่เราสามารถไปลงได้ นั่นก็คือซากปรักหักพัง ลงได้เพิ่มเติมวันละ1ครั้งและทุกสัปดาห์จะลงได้ 2 ครั้ง อันนี้ก็จะเป็น monster ที่เราจะเจอนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ให้เราไปตั้งทีมด่านการต่อสู้จะเป็นแบบนี้เขาจะมีเวลาให้เราเนี่ย10 นาทีในการต่อสู้ เพื่อให้เราทำการเก็บคะแนนโอเค ขอบคุณมากก็ควรระวังในการใส่หินใหม่อันนี้เข้าไปนะครับ จะทำให้เราเนี่ยดองได้ง่ายมาก ยิ่งเป็นสายตีไวตีต่อเนื่อง ก็ให้ไปใส่หินอื่นๆ จะดีมากกว่านะครับ และที่เขาอัปเดตมานะครับ ก็จะมีรางวัลพวกชดเชย กับรางวัลการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้เพชรนะส่วนเราจะไปเปิดสุ่มหาเพื่อลุ้นหินใหม่ก็ได้ ผมซื้อมาอีกสัก5กล่องแล้วกัน ลองดูว่าจะมีออกหรือเปล่านะครับ ออกไหมโอ้โห เศษทั้งนั้นเลย นี่ก็เศษ ขอเป็นหิน ขอเป็นหินมา เป็นหินไม่มีเลยเหรอ นี่ครับ ได้แต่เป็นเศษทั้งนั้น เหลือซื้อได้อีก 2 ครั้ง เพราะเพชรมีแค่นี้มันก็กดไปต่ออีกนิดนึง <laughs> ดูทรงแล้วต้องเก็บเศษให้ครบ เพื่อให้ได้หินตามที่เราต้องการสินะ อาจจะหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ และเมื่อเราสะสมจนได้คะแนนถึงในระดับหนึ่งเนี่ย ก็สามารถมารับของรางวัลเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ เขาก็จะบวกค่า status แล้วก็ค่าพลังให้ด้วย มีลด cooldown skill ด้วยเหรอเนี่ย รางวัลสูงสุดจะอยู่ที่เลเวล 30 จะเลือกแผ่นหินแบบสีส้มได้เลยนะครับ และขอลองดู skill ใหม่หน่อยซิ skill แผ่นหิน นี่ครับ cooldown จะอยู่ที่ 180 วิด้วยกัน แล้วก็อีกอย่างที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะเป็นของขายตามระดับเลเวล เมื่อเราเลเวลถึงเราก็สามารถซื้อได้ เริ่มตั้งแต่เลเวล 35 นะครับเขาจะมีเป็นพวกตั๋วเปิดสุ่มกาชา ไม่ว่าจะเป็นของ costume และก็สัตว์เลี้ยง 35 เนี่ยจะมีอยู่หลายกล่องเลย มีสมุดด้วย ก็แยกเอา ถัดมาก็จะเป็นเลเวล 45 อีก 3 กล่อง ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไป ในแต่ละกล่อง แต่ผมว่ากล่อง 45 อันนี้คุ้มมากเลย เพราะได้ที่สุ่มการ์ดระดับสูงถึง 5 ใบ นี่เลยครับ มาตัวเปิดสุ่มกาชา หลังจาก 45 ก็จะเป็น 55 55 เนี่ยจะมีอยู่แค่กล่องเดียว ก็จะมีเฟืองสีทองนะครับ 3 อันนี้แล้วแต่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เฟืองสีทองหายากหน่อยนะฮะ <laughs> ก็ค่อนข้างดีอยู่นะ หลังจาก 55 ก็จะเป็น 60 60 เนี่ยจะเป็นโมลาคอยกับที่ล็อกออฟแมวส่วน 65 นะครับก็จะเป็นที่อัปเกรดสัตว์เลี้ยง และถ้าเป็น 70 ก็จะได้เป็นพวกสิวเนาะแล้วก็ตาอีกอันนึงนะครับเป็นที่อัพ Valkyrie ส่วน 75 เนี่ยจะเป็นที่อัพ Valkyrie เหมือนกัน อีกกล่องนึงจะมีตั๋ว 5 ใบนะครับแล้วก็ที่ตีบวก ส่วน 80 ก็จะเป็นหินตีบวกของดีอยู่นะครับแล้วก็กล่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นที่ตีบวกอัปเกรดประดับ ไม่ใช่มีแค่ซื้อด้วยเหรียญแมวอย่างเดียวก็ยังมีในส่วนของ diamond ด้วยมี 351 กล่อง 451 กล่องก็อย่างละกล่องแล้วนะครับหลังๆ ส่วนของคุ้มไหมผมว่ารอเงินเหลือจากอัพเฮมนะครับค่อยมาซื้อดีกว่า เน้นการซื้อตาอัปเกรดยศพอ diamond เหลือค่อยมาซื้อตรงนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เราอีกทีนึงเผื่อเพชรแต่ละคนเหลืออยู่แล้วนะครับก็ไปจัดกันได้ <laughs> เมื่อกี้ผมมีตั๋วได้มา 5 ใบใช่ไหมงั้นเปิดตุ่มก็หน่อย 5 ใบอาจจะมีสีม่วงมีไหม สีฟ้าเดิมๆนะครับเฮ้ยมาดุก อะไรครับนี่มาดุกเลยนะ ถือว่าเอามาทำทุนได้อยู่ เปิดสุ่มต่ออีก2ใบ ปึ๊บ มีอีกไหมมีนะโทอ่ะ ไม่มีนะครับก็ตามสภาพดังนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาแนะนำระบบใหม่ที่เป็นตัวช่วยเสริมพลังชั้นดีแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าพลาด <laughs> ไปใส่หินนี้เด็ดขาดถ้าเราไม่ใช่สายตีเดียวงั้นจะอยู่ลำบากยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ